ในโลกใบนี้เมื่อชายหนุ่มอายุถึงเกณฑ์ที่กำหนด จะถูกสัตว์ประหลาดเลือกเป็นคู่ครอง และเขาไม่สามารถปฏิเสธได้ ชายหนุ่มคนหนึ่งเป็นนักเรียนมัธยมปลาย ผู้มีใบหน้าหล่อเหลา เขาถูกสัตว์ประหลาดเลือกอย่างรวดเร็ว วันรุ่งขึ้น หลังจากทราบเรื่อง เขาก็ไปจดทะเบียนสมรสกับสัตว์ประหลาดตามกฎหมาย สัตว์ประหลาดไม่สามารถพูดได้ และจะงับศีรษะของเขาเบาๆเป็นการตอบ หลังแต่งงาน รัฐบาลจัดสรรบ้านใหม่ให้ และทั้งสองก็ย้ายเข้าไปทันที แต่สัตว์ประหลาดตัวสูงเกินไป จึงติดอยู่หน้าประตู ชายหนุ่มเข้าไปช่วย แต่กลับกลายเป็นว่าเขาได้กอดสัตว์ประหลาดไว้ ร่างกายของมันนุ่มและฟูทำให้ชายหนุ่มรู้สึกสบายใจอย่างยิ่ง เขามีความสุขในทันที และอยากอยู่ในอ้อมกอดนี้ตลอดไป เขาพบว่าสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ดูเงอะงะ แต่กลับเคลื่อนที่เร็วมาก และมีหางสีดำน่ารัก จากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงท้องของสัตว์ประหลาดร้องด้วยความหิว เมื่อเห็นมันหยิบอิฐขึ้นมากิน ชายหนุ่มก็ตกใจมาก เขาเป็นห่วงว่าสัตว์ประหลาดจะขาดสารอาหาร จึงทำอาหารอร่อยๆให้ เพื่อแสดงความขอบคุณ สัตว์ประหลาดจะงับศีรษะของเขาอย่างมีความสุขและอ่อนโยน ชายหนุ่มผู้เป็นเด็กกำพร้า เคยอยู่คนเดียวอย่างโดดเดี่ยว แต่ตอนนี้เขามีเพื่อนขนปุยแล้ว ทั้งคู่มักงีบหลับด้วยกันในตอนบ่าย และอาบน้ำด้วยกันอีกด้วย เมื่อเวลาผ่านไป ชายหนุ่มก็ยิ่งชอบชีวิตคู่กับสัตว์ประหลาดมากขึ้นเรื่อยๆ และมักจะกองใบเมเปิลเป็นรูปร่างของมัน วันหนึ่ง ชายหนุ่มบังเอิญเป็นไข้ จึงต้องกลับบ้านไปพักผ่อน โชคดีที่หมอบอกว่าเชื้อจะไม่ติดสัตว์ประหลาด แต่มันเป็นห่วงเขามาก จนไม่กินอะไรเลยทั้งวัน ชายหนุ่มรู้สึกแปลกใจ แต่สัตว์ประหลาดกลับกอดเขาไว้แน่น วันรุ่งขึ้น เขาได้รับการดูแลเป็นอย่างดีจนหายเป็นปกติ สัตว์ประหลาดจึงรีบออกไปกินอิฐอย่างรวดเร็ว เมื่อเขาไปโรงเรียน สัตว์ประหลาดจะไปส่งด้วย แต่ด้วยขนาดตัวที่ใหญ่โต มันเข้าอาคารไม่ได้ และต้องรออยู่ข้างนอก แต่เมื่อชายหนุ่มเดินเข้าห้องเรียน เขาก็เห็นสัตว์ประหลาดยืนอยู่นอกหน้าต่างและจ้องมองมาที่เขา เพื่อนของชายหนุ่มไม่แปลกใจ เพราะเขาก็มีสัตว์ประหลาดเป็นคู่ครองเช่นกัน ปัญหาใหญ่ที่สุดของสัตว์ประหลาดเพื่อน คือมันมักจะผลัดขน ชายหนุ่มเผลอถอดหมวกของมันออก มันเกลียดการที่คนอื่นเห็นส่วนที่มันผลัดขนมากที่สุด ใครที่ถอดหมวกจะถูกสาปแช่ง แต่ผมของชายหนุ่มดูเหมือนจะปกติ ทันใดนั้น ลมก็พัดขนของสัตว์ประหลาดปลิวไปหย่อมหนึ่ง เมื่อเห็นว่าสัตว์ประหลาดยอมรับคำสาปแทนเพื่อชายหนุ่ม เพื่อนของเขาก็น้ำตาไหลด้วยความซาบซึ้ง